สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เราทำกระท้อนทรงเครื่องไปวัดกันนะคะ
เกิดขึ้นเป็นธรรมดารู้ด้วยใจที่เป็นกลาง ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาเป็นรู้สภาวะทุกอย่าง แล้วสภาวะก็จะสอนไตรลักษณ์ ถ้าได้โสดาแล้วจะไม่เห็นมีเราอีกถ้าเราจะทำวิปัสสนาเนี่ยให้รู้ว่าจิตคิดไม่ใช่รู้เรื่องที่คิด ไม่ไม่ได้กินหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบารมีสร้างไว้ ถึงวันหนึ่งจะต้องเอามาใช้ตอนที่จะข้ามภพข้ามชาติจริงๆในขณะที่ถูกโจมตีหนักให้เป็น เราต้องรู้กายต้องรู้ใจนะ ดูจิตดูใจไม่ออกก็ดูกายไป จริงๆนะถึงอกถึงใจจริงเข้าใจธรรมะจะรู้สึก เราฟังธรรมะของใครเข้าใจคนนั้นก็คือพ่อแม่
ระหว่างทั้งสิบสองวันส่วนใหญ่จะแบบจะรู้ตัวตอน ไม่รู้ว่าแบบมาสนใจ
หลวงพ่อชาก็สอนใช่ไหมขี้เกียจก็ปฏิบัติขยันก็ปฏิบัติภาวนาให้เต็มที่ก็คือภาวนาตั้งแต่ตื่น ในขณะที่ต้องคิดเนี่ยไม่สามารถทำวิปัสสนาได้ แต่ละคนมานั่ง ไปก่อน ดูลมหายใจแล้วจิตไปเกาะอะไรรอสมถะของเมื่อไรรู้สึกตัวนะก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นแค่ของที่ถูกรู้ถูกดูไม่ใช่เราทั้งหมดเลย มีใครไม่เคยมาไหม เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าไม่ใครไม่เห็นด้วยคำพูดไม่ได้นะหวงแหนนี้มากที่สุดเราก็ทุกข์เพราะกายเพราะใจนี้มากแต่พอเราเจริญสติมากเข้ามากเข้าเราพบว่าความทุกข์เกิดอยู่เกือบตลอดเวลา ภาวนาไปอีกก็เห็นในใจที่ไม่เป็นแต่จิตใจเรานั้นไม่เข้าไปรองรับความทุกข์นั้นอีก เราก็จะเป็นอิสระขึ้นมา เรียกว่า ถ้าเราไม่รักอะไรเราก็ไม่ทุกข์เพราะนั้น
จะไม่อารมณ์
มะม่วงกรวน
รู้เลยเนี่ย อ่าเออถวายของ เหม็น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 จะส้มนะ แต่มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น เฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เอามาทอนสิ
ไม่ ไม่ได้ถามตัวทีมันเรียกผมตัวมัน ข้าวก็ยังไม่ค่อย ถ้ายก
กล่าวพระนิพพานว่าเป็นทาง สูงสุด ตัทธาจิโต ปรูปคาติ ผู้กำจัด พุทโธพุทธะแปลว่าเบิกบานนะ อารมณ์ดีนะแปลว่าอารมณ์ดีนะ ศาสนาพุทธศาสนาแห่งอารมณ์ดีถ้าพูดให้ดีๆนะ พุทธะแปลว่าอารมณ์แปลว่าเบิกบานเบิกบาน แต่ก่อนเบิกบานก็ต้องรู้ทันนะรู้ทันตื่นรู้เบิกบานนะ
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับกระท้อนทรงเครื่องมาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ